ฮะ ไม่มีใครทนได้หรอก อำนาจอะไรหลายๆอย่างมีหมดอ่ะ แต่คนที่ทนได้อยู่ในตัวเนี้ย นะ
ถ้าไม่มีใจถ้าไม่มีความ
โอ้โห นะ เหมือนกับหลวงปู่ เหรียญหลวงปู่หรืออะไร อ่าหลวงปู่ชอบเนี้ยหลวงปู่อะไรที่ในหลวงนิมนต์เข้าไปฉันข้าวในวัง ผู้เฒ่าก็คุยกันนะอยากชวนกันโอ้เราจะได้ฉันข้าวในวังอาหารในวังมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็พากันคุยกันดีอกดีใจจะได้ไปชิมรส พอไปฉันจริงๆเขาก็มีซุปหน่อไม้มีอะไร ในวังก็บอก เออพระอีสานมา
เหมือนกัน
ต้องหาอาหารที่ท่านกัน ลุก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  ผู้เฒ่าคุยกันโอ้โหกลับมากินซุปหน่อไม้เหมือนเดิม เพราะว่าในวังเขาอยากให้ท่านฉันแบบว่าอาหารที่ท่านคุ้นเคยว่างั้น
ใช่
พวกที่จะมาก็จะได้ฉันอาหารชาววัง
ยัง
มันคิดคนละส่วนกันเลย
ก็นั่นแหละผมไปอยู่สวีเดนเนี่ย ข้าวเหนียวส้มตำนี่ ทุกวัน ไม่ใช่ เราก็นึกว่าโอ๊ยแซลมอนเลยอะไรใช่ไหมที่ไหนได้เหมือนเดิม
อย่าลืมนะประเทศเราเป็นประเทศที่เก่ง นะ ไม่ใช่ชาตินิยมนะสำหรับลุงบามองนะ มองทุกอย่างทุกมิติเลยแหละ อ่ะ คนไทยเราไม่เป็นรอง เหมือนที่อเมริกามาสัมภาษณ์หลวงตา อ่าหลวงตาบอกว่า
ตัวนั้นไอตัวนั้นน่ะดีผมผมก็เก็บอัดเก็บเลย
ใช่ใช่มาสัมภาษณ์คือเขาสัมภาษณ์มาทั่วโลกแล้วประเทศไทยเขาเลือกหลวงตา
ตัวนั้น
ไม่ไม่มันไม่เหมือนเดิมมัน
แล้วก็เขาได้คำตอบที่จบ
มันบอกมันจะเลิกสัมภาษณ์คนอีกต่อไป
อิ่ม อิ่ม เราอิ่มแล้ว
เขาไปมาทั่วโลกแล้วมันไม่ไม่เจอตอบ
ไปมาทั่วโลกจบที่นี่มันบอกว่า
ฝา
มันไม่มีคำตอบ
พอแล้วบอกว่า
อิ่มอิ่ม
ไม่ไม่คือมันไปไม่เป็นเลยไงมันคิดว่ามันเก่งไง
มันไม่มี ไปที่ไหนมันไม่มีคำตอบที่เขาต้องการไงพอมาเจอหลวงตานี่
ใช่อ่า อ่า
จบในคำตอบนั้น
ใช่ใช่
ไม่ต้องไปหาที่ไหนละจบ
มันก็เลยบอกผมแต่วันนี้ต้นไปผมจะไม่สัมภาษณ์ใครอีกแล้วในโลกนี้
ไม่ไปไหนแล้วไม่สัมภาษณ์ที่ไหนแล้ว
คือหยุดหยุดเลยอย่างเงี้ยอ่า คือบางครั้งบางทีเรามองในมิติของเขา แต่เขาไม่เคยมองมิติของธรรมชาติจริงๆเลย นะ ถ้าเราเป็นมองไปเหมือนม้าลำปางไง ม้าลำปางเห็นไหม เขาปิดเลยวิ่งอย่างเดียว
ดูดูช่อง
มันไม่ได้มองเลยอเมริกาคิดว่ามันเก่งไงเขามองมิติว่าเอ้า ถ้ามึงเก่งจริงอะมึงพัฒนาจริง จริงไหมแล้วคนของมึงฆ่าตัวตายติดอันดับหนึ่งของโลกอะ ฮะ จริงไหมประเทศยากจนเขาก็ไม่อยากตายอ่ะแต่พวกมึงทำไมอยากตายอย่างเงี้ยเราถามกลับไป ฮะ มึงพัฒนาตรงไหนอย่างเงี้ยพัฒนาอะไรกันแน่ อ่ะด้านสิ่งแวดล้อมที่เขามาถาม เขาก็ว่าเออส่วนมากอ่าเราจะทำลายสิ่งแวดล้อมไปเลย แล้วมึงไปเจาะ ทำระเบิดนิวเคลียร์ล่ะ ลูกเดียวว่าสิ่งแวดล้อมเหลือไหม เราถามกลับไป นะ นะ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธเนี่ย ที่โลกยังไม่แตกไม่สลายง่ายๆเพราะศาสนาพุทธคำสอนของศาสนาพุทธนี่แหละ เรื่องคำสอนนี่แหละเรื่องทานไง อ่ะ มันไปล้างความโลภในใจมนุษย์ เชื่อไหมโลกจะพังงะเพราะความโลภของมนุษย์เนี่ย จริงไหม ถ้าไม่มีศาสนาตัวนี้เป็นเบรกไว้ลองดูสิ อ่าโลภมากๆอ่ะ อ่าเทวดาไม่ได้มา อ่าสร้างนิวเคลียร์อ่าไม่ได้สร้างอาวุธยิงกันนะมันจะมนุษย์นี่แหละจริงไหม อ่าเพราะฉะนั้นอ่าสิ่งสำคัญคือใจมนุษย์ จริงไหมถ้ามนุษย์มีความโลภไม่มีความยั้งคิดไม่มีอะไรก็จะทำลายแม้กระทั่งตัวของมนุษย์เอง นะศาสนาพุทธก็เลยอ่ามีตัวนี้ชะลอเห็นไหม นี่คือข้อได้เปรียบของศาสนาพุทธที่หลวงตาพูดกับพวกฝรั่งไป นะ เพราะฉะนั้นจะจะยังไงก็ตาม ถ้าไม่มีคำสอนอันประเสริฐเนี่ย ที่ให้พวกเราทำลายความเห็นแก่ตัวเห็นไหม มีน้ำใจ ช่วยเหลือกัน เห็นไหม มันจะเป็นยังไงจะอยู่กันยังไงล่ะ จริงไหมต่างคนก็เห็นแต่ พุ่งไปแต่เป้าอะไรที่เป็นประโยชน์จริงไหมบางคนก็มีมากมายไม่รู้จะมีไปทำบ้าอะไร
ไม่รู้จะพอ
หลวงตาว่านะ เนี่ยเอามาให้หมดนะถ้ามีเท่าไหร่
ไม่เหลือครับ ไม่เหลือแล้วครับ
อย่างเงี้ยแหละ
อยู่ที่เขาแล้วอยู่ที่เขาหมดแล้ว
หลวงตาเนี่ย หลวงตาเนี่ยตอนนี้กำลังขายที่อยู่นี่เห็นไหม ขายที่มาสร้างวัดแล้วเนี่ยเห็นไหมเริ่มละ
แล้วเดี๋ยวดูถ้ามีโอกาสตรงนั้นถ้าช่วยได้เดี๋ยวช่วย
คือ คือเราทำงานร่วมกันเราเป็นกัลยาณมิตรที่จะขับเคลื่อน เนาะอ่ะนั่งนั่งบนเก้าอี้ได้นะ อ่าเดี๋ยวเผื่อนั่งนานๆแล้ว ลูกลูกน้องมันแย่นะหงุดหงิดมัน เจ้าอาวาสต้องนั่งสูงๆมันเป็นไรหรอกถือว่าเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ไง นะ เราทำงานอ่ะเราจะขับเคลื่อนเดินไปด้วยกันทุกองค์กร อ่า ชาติศาสนาเราต้องเข้าถึงใจกัน เราจะมาแบ่งมาแยกกันไม่ไม่ไหวแล้ว ผมว่าไม่ว่าศาสนาไม่ว่าพระนิกายไหนก็ตาม อ่าเราหลวงตากลับมองว่าศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามทุกศาสนา นะอ่าพระพุทธเจ้าก็อยู่กับนิกายต่างๆก็ไม่เห็นตำหนิกันนะ
ก็อยู่ด้วยกันได้หมด
นะ จริงไหม ท่านไม่เคยไปว่าศาสนาโน้นศาสนานี้เลย อ่ามีแต่ภาพโง่ๆอ่ะ อ่าพูดอย่างนี้ <laughs> ที่ไปตำหนิคนอื่นแล้วไม่ดูตัวเอง นะจริงไหม อ่าเราต้องทำความสะอาดบ้านเรา อ่ะไม่ใช่ไปทำความสะอาดบ้านคนอื่นบ้านตัวเองโลก จริงไหมเพราะฉะนั้นอ่าประชากรเราเป็นคนของราชอาณาจักร นะอยู่ใต้ นะ อ่ากฎหมายเดียวกันเราต้องสร้างสรรค์ร่วมกันทุกองค์กรไม่ว่าทหารตำรวจประชาชนจริงไหมครับ อ่าอ่าหลวงตาเหลือชีวิตที่เหลืออยู่ที่ลมหายใจที่เหลืออยู่หลวงตาขอมอบลมหายใจเนี้ย ให้คนให้คน มีชีวิตเพื่อคนอื่นเนี่ย
ครับ
อ่าที่เหลืออยู่เนี่ยมอบให้เลยกล้าพูดเลย
นั่งตรงนี้ก็คงจะไม่มีใครคิดไม่เหมือนหลวงตา
อ่าใช่
ก็คงจะคิดเหมือนกันหมดแหละ
อ่ะ
มันไม่มีอะไรที่จะทำให้ตัวเองแล้ว
ใช่เพราะว่าหลวงตาหมดประโยชน์แล้ว นะ
หมดประโยชน์สำหรับตัวเอง
ติดต่อไป ใช่ตัวเองหมดประโยชน์
แต่ยังมีประโยชน์ให้คนอื่นอยู่เราก็ทำ
ไม่รู้อยู่ได้ทำไมนะ กูไม่น่าไปบวชเลยกู ไม่น่าให้กูผัดปฏิบัติธรรมเลย ปฏิบัติไปแล้วสึกไม่ได้
เสียผลประโยชน์เยอะ
ใช่ลูกเมียกูต้องแปดเก้าคนเนี่ยเสียดายมาก
ดีแล้วแหละ หนุ่มๆจะได้ไม่ต้องมีคนไปแย่ง
จริงไหมแล้วก็เป็นเรื่องประหลาดนี่คือธรรมะอันอันสุดยอดสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้แต่สำหรับผม
ครับ
ทำให้ผมอ่า อ่าอยู่ได้ในพระเหลืองน่ะผมพอใจ อ่าถ้าผมยังมีกามราคะอยู่ผมไม่อยู่หรอกผมสึกตั้งแต่ นั่นแหละเพราะเมียผมก็อยากให้สึก นี่คือสิ่งที่ผมพอใจในการบวช ถ้าผมทำลายราคะตัวนี้ได้แล้ว สบายใจได้เลยผมผมเพราะผมทุกข์กับมันมาเยอะเหลือเกิน นะ ผมทุกข์กับอารมณ์ตัวนี้มาก นะ ไม่ได้หลับไม่นอนเพราะมันขับรถวิ่งหา ที่ลง ได้เงินมาเท่าไหร่ทุ่มเท
ไปหมด
อ่า อะไรนักหนา เนี่ยนะผมก็เลยโมโหตัวเองไง บางทีขับรถจากเชียงใหม่มาสิงห์บุรีเพื่อมานอนกับผู้หญิงคน อะไรของกูวะ อย่างเงี้ย นะมันน่าเบื่อหน่ายตัวเองมาก แต่ตอนนี้พอทำลายตัวนี้ได้แล้ว ยิ้มเลย นะ ผมพอใจอยู่แค่นี้ในการบวช
ผมว่าผมว่าเครื่องแบบเครื่องแบบช่วยได้มาก
ใช่ใช่ ถ้าผมไม่บวชเนี่ยอะไรก็กั้นผมไม่อยู่
นั่นแหละ นั่น ผมเนี่ยคือพอเดินเข้ามาปุ๊บพอเปลี่ยนโกนผมใส่เหลืองนี่
อ่า
รู้เลยว่าไอ้นี่คือไม่ได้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 แล้วมันโดนบังคับด้วยตัวนี้เลย ใช่ไหมพอปุ๊บมันก็มันก็เลยทำบีบให้เราคิดไม่ไม่คิดเลยพอเราเข้าใจปุ๊บก็ไม่คิด ผม ผมก็จบที่ตรงนี้เพราะว่ามันโดนตัวเนี้ย รู้เลยมันรู้เลยเรารู้ทำใจมาตั้งแต่เดินเข้าแล้วใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นตัวเนี้ยเป็นตัวที่ปกป้องทำให้เราไม่ไม่ฟุ้งซ่านไม่อะไรอะไร ไม่คิดที่จะไปเบียดเบียนใครอะไรทุกอย่างมันจะโดนตัวนี้คุมอยู่ ผมว่านะถ้าเกิดออกจากนี้ไปไม่แน่
ไม่ใช่ไม่แน่แน่
ไม่แน่เพราะมันไม่มีมันไม่มีเกาะ ผมว่าเกาะนี่แหละสำคัญ
ไม่ ไม่อยู่แต่ผมเนี่ยอ่าสึกไม่ได้เลย สึกไม่ได้เลยกล้าเลย
ครับ
ถ้าสึกได้ผมสึกแล้ว อ่ะ
ขออนุญาตครับเพราะอะไรครับหลวงตา
คือหมด อ่า
ที่สึกไม่ได้
อ่าเพราะไม่รู้จะสึกไปทำอะไร
สึกไปก็ทำอะไรไม่ได้
ตอนนี้รู้สึกว่าจะเอาไข่เยี่ยวแล้วล่ะ คือมันไม่มีความรู้สึกนั้นอีกเลย ไม่มีเลยขาดสะบั้นเลย นะ
ไม่มีคำว่าผู้ชาย ไม่มีคำว่าผู้ชาย
ไม่มี มันไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองได้ทำอะไรด้วย นะ ทุกวันนี้ อ่าคิดว่าอยู่ เอ่อ ยังไงยังไม่รู้จักว่าตัวเองอยู่แบบไหน อยู่เพื่ออะไรยังไม่รู้เลย จะไปยังไงมายังไงยังไม่รู้เลย คือระลึกอะไรก็ไม่ได้แล้วล่ะว่าจะไปหน้ามาหลัง ก็เลยอยู่อย่างนี้แหละ อ้าวเพื่อมีประโยชน์กับคน แต่สำหรับตัวเองไม่รู้จัก ที่มาที่ไปแล้วล่ะ แม้แต่ความตายก็ยังระลึกไม่ได้เลย นะ มันจะหมดประโยชน์ขนาดไหนล่ะคน นะ นะ
แล้วหลวงตาก็ยังสอนได้ครับในเฟซเหมือนเดิม
เออก็พูดไปอย่างนั้นแหละพูดให้คนด่ามั้ง <laughs> แต่ตอนเนี้ยเขาเลิกด่าแล้วเหลืออยู่สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยมั้ง เมื่อก่อนเนี่ยสาธุอยู่สองเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด่าเก้าสิบแปด เริ่มลดลงลดลงลดลง <laughs> ตอนนี้ เหลืออยู่สองเปอร์เซ็นต์ที่ด่า ทีนี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์มากกว่าเป็นเรื่องของอคติมากกว่า ไม่ใช่เรื่องของธรรมะ เพราะเรื่องของธรรมะต้องยอมรับแล้วล่ะ ว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราสื่อมาสิ่งที่เราทำมาความประพฤติของเรา การกระทำของเรามาอธิบายตอบสิ่งที่เขาข้องใจได้หมด พระสิ้นคิด เกิดขึ้น ถึงตอนนี้แล้วชั่วโมงนี้แล้วเนาะ หวังว่ามันเป็นวิธีใหม่ที่ศาสนาเรา ที่หันมาแม้แต่วัยรุ่นแม้แต่เด็กก็ฟังพระสิ้นคิดได้ ไม่ใช่เฉพาะนักปฏิบัตินะตอนเนี้ย ขนาดว่าบางคนไปวัดเนาะ เราก็มีคนไปสัมภาษณ์เห็นไหมมาวัดเนี่ยมาเพราะอะไร มาเพราะเสียงตดหลวงตาว่า ทำไมหลวงตาตด ออกทีวีว่างั้นตดออกสื่อ คนมันบ้าคนละเรื่อง อันนี้เรื่องจริงนะ แค่เสียงหลวงตาพูดแค่อากิยากับงามแล้วตอนนี้เมื่อก่อนนี้ขัด ไปหมดเลย เห็นไหม นี่คือตัวตนของเราเขายอมรับเราได้เพราะเราไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องมีมารยาคติ ตัวตนของเราเป็นอย่างนี้ ตั้งแต่ต้น จริงไหม คนก็จะเห็นพระแบบใหม่ นะ ที่ไม่ใช่พระ และก็ไม่ใช่พระจริงๆด้วย ไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้ พระก็ไม่ได้เป็น คนก็เป็นไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรกันแน่ แล้วแต่คนจะให้เป็น แล้วทหารจะให้หลวงตาเป็นอะไรล่ะ
เป็นหลวงตาอย่างนี้แหละครับ
นั่นเห็นมันเป็นหลวงตาแล้วจะให้หลวงตาเป็นอะไรล่ะ
เป็นอย่างที่หลวงตาเป็นอยู่นะครับ
ไม่เป็นสิ เนี่ยมันอยู่ที่คนมองว่าจะให้หลวงตาเป็นอะไรที่จริงหลวงตาไม่ได้เป็นอะไรนะ เพราะฉะนั้นใครจะให้หลวงตาเป็นอะไรก็แต่งตั้งเอาเองเนอะ วันนี้ได้มาเยี่ยมเนาะคงไม่บังเอิญเนาะ อ่ะ
ต้องต้องกราบหลวงตาแล้วก็พระอาจารย์ทุกท่านครับเป็นเป็นบุญของกองเรือดำน้ำครับก็หวังว่า บุญกุศลในครั้งนี้จะทำให้เรือดำน้ำมาเร็วขึ้นหลายๆเดือน เครื่องยนต์จะหายเรียบร้อยไม่เป็นอุปสรรคครับ
อ่า
แต่เดี๋ยวมานิมนต์หลวงตามาด้วยนะครับ
ลงได้เครื่อง
เฮ้ยแต่ว่าต้องสัญญา
อยู่ในความพยายามอยู่ครับ
แต่ไม่ ต้องสัญญากันก่อนว่าจะไม่ให้หลวงตาลงเรือ ถ้ามา
อ๋อขออนุญาตครับหลวงตาเอ่อลงได้ครับตอนที่มันลอยลำไม่ได้พาหลวงตาดำครับ
ไม่ไม่ดำครับ
คือคือลอยอยู่ข้างบนเนี่ยลงได้ครับ
แล้ว
ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลวงตาอยากจะดำก็คือต้องออกไปข้างนอก
ไม่ไม่ไม่ โอ้นี่
ตัวที่แคบ
หวังว่าจะ ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคเนาะเพราะใจเราไม่คล่องใจครูบาอาจารย์ไม่คล่องและเรือลำน้ำก็คงไม่คล่องแล้วล่ะ
พร้อมครับ
สาธุ
เนาะ สาธุเออ
สาธุ
อันนี้ถวายอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถวายเป็นสังฆทานให้กับหลวงตาและคณะครับ
มา สาธุ อ่าอ่าอาจารย์ตะวันเอาด้วยกันสาธุเอาอะไร สาธุการด้วยอ่า พรอันใดก็สู้การกระทำไม่ได้หรอก เนาะ อ่าถ้าทำดีมันต้องดี ทำชั่วต้องชั่ว อ่าอ่ะ นั่นนี่คือพร อ่ามีทั้งพรมีทั้งชุมพรมีทั้งหมอพรนะ
น้อง
ที่นี่ยังไงก็มีพรอยู่แล้วจริงไหมก็ขอให้อ่าสุขภาพแข็งแรง
ครับ
นั่นสิ่งที่สำคัญที่สุด
สาธุ
นะ
สาธุครับ
อย่างอื่นไม่สำคัญหรอก นะสุขภาพแข็งแรงทุกอย่างดีหมดเลย นะ ขอสาธุการกับทหารเรือทุกคนเนาะสาธุนะอ่า อ่า มีอะไรก็อ่า อยากให้ครูบาอาจารย์มา เยี่ยมมาแล้วก็ได้นะ
ครับสาธุครับหลวงตารับปากแล้วครับ
อ่า หลวงตาขอปรขอปรนา
ครับผม
แบบว่า
ภาวนา ปกติมิตรโยมภาวนา แต่หลวงตาขอภาวนา แต่ขออย่างเดียวจะให้กูลงเรือดำน้ำได้ไหม
เดินข้างบนได้เดินข้างบนได้ครับผม
ได้ครับได้ครับ แล้วแต่แล้วแต่
ให้ให้ไปอยู่บนบกให้อาจารย์ตะวันส่ง
ครับครับ
แล้วแต่หลวงตาครับ
เพราะว่าหลวงตา ไม่ค่อยชอบลงน้ำ
เรื่องโรงแรมแล้ว
กลัวปิง
โอเค
ที่จริงครูบาอาจารย์นะ
ว่าเคยมาที่นี่ไหมครับ
ไม่มีใจข้องอะไรเลย นะ
ครับ
หลวงตามาครั้งนี้ เป็นไงดีไหม
มันเกินคาดคิดเลยครับผม
เห็นไหม
มันเกินคาดหมายหมดเลยครับ
อ่าอ่าคาดเข็มขัดสั้น
ครับผมทราบเลยครับ มันตัดหลุดเลยครับผม
อ่า เข็มขัดสั้น คาดไม่ถึงเนาะ บางทีพระพระบ้าบ้าบอกับมีอิทธิพลต่อคนอยู่นะ นะ ในชั่วโมงนี้
อิทธิพลต่อใจ
นะ
อิทธิพลต่อใจ
โอ้ไปที่ไหนนะ ทำอะไรง่ายหมดเนาะ เหมือนเรือดำน้ำนี่ก็ง่ายครับดูสิ ง่ายหมด
อืม
อ่ะ อ่ะ
จะมาเดือนไหนเครื่อง
มันมาเดือนไหนครับ
ครับผม เอ่อเรือถ้าถ้าคือตอนนี้เนี่ยคณะคณะที่ไปดูทดสอบเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยเพิ่งกลับมาครับ ถ้าเกิดอะไรเรียบร้อยเนี่ยก็จะเร่งดำเนินการภายในปีนี้ถ้าเกิดการแก้ไขอะไรทุกอย่างแก้ไข
ไม่ใช่ผมติดต่อ
ตามระบบเรียบร้อยทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกประมาณ
ครั้งแรกครับที่มีภาพมา
สองปีอะครับเพราะว่าตอนนี้เขาต้องผลิตเครื่องยนต์ใหม่ก่อน
ที่นี่
คือจะไปช้าตรงที่ช่วงผลิตเครื่องยนต์
จริงอ่ะ ศักยภาพของคนสมัยนี้เนาะการพัฒนาการผลิตอะไรเนาะ มันทันสมัยมากง่ายมากเลยเนาะ ดูรถทุกวันนี้สิเนาะแตกต่างกันเยอะเกิน อ่ะ เหมือนรถเห็นไหม คันเล็กๆก็วิ่งไวมากเลย
เครื่องยนต์ผลิตในจีน
ครับผมครับ
ผลิตในจีนใช่ไหม
ครับตอนนี้ตอนนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ผลิตในจีนครับแต่ว่าเป็นตัว
ถ้าคนนี้เก่ง
ชิ้นส่วนอะไรนี่เดี๋ยว
ที่ ปรับปรุงมาจากของเยอรมันครับ
เพราะถ้าถ้าผลิตในจีนมันไม่มีปัญหา เพราะถ้าเยอรมันก็อาจจะยุ่งแต่เพราะตอนช่วงนี้มันมัน กับรัสเซียกับอะไรต่ออะไรมันก็ยังบึ้มบัมบึ้มบัม
แล้วตอนนี้เขากำลังจะลามมาไต้หวันแล้วครับ
ยังไงก็ให้มันทำเครื่องเราให้เสร็จ
ธรรมดาธรรมดาเออธรรมดามาก
อเมริกามันหาเรื่องกัน
เออเอาเรื่องทุกทุกชาตินั่นแหละ
ที่
อ่าจำไว้เพราะว่ามันเป็นอะไรเหมือนเหมือนบ้านห้าหลัง อ่ะบ้านห้าหลัง ประเทศแต่ละประเทศ เหมือนพวกเราเนี่ย
ครับ
นะครับอ่ามันมันมันอ่าเราทำยังไงจะให้ครอบครัวเราประมาณนั้นความเห็นแก่ตัวพวกเราก็มีอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องแย่งชิง
เราก็
ทรัพยากรเพื่อเอามาเลี้ยงครอบครัวเรา
อันนี้
มันเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ที่
ผมก็มองง่ายๆอย่างนี้นะ นะแต่ว่าใครจะฉลาดกว่าใครแค่นั้นแหละก็จะหาปลาหาปลามาครอบครัวตัวเอง <laughs> จริงไหมว่าเขาก็ไม่ได้
ครับ ครอบครองให้มากที่สุด
<laughs> เออก็ทำยังไงแค่นั้นแหละนั่นแหละแต่ว่าพวกเรายังดีนะ
ครับ ผมผมผม
อ่า มีครูบาอาจารย์มี
ตอนที่ทำธุรกิจเนี่ย ยังมันรบกันปั๊บเนี่ยผมให้เผาทิ้งไปเลยคนละฝั่งไปเลย
หาเงินเลย
แต่ประเทศไทยนี่มีในสถาบันในหลวงที่ ที่เป็นตัวที่กันไว้สำหรับคนต่างชาติ ผมก็ถึงบอกว่ายังไงก็ประเทศไทยยังไงก็ถึงจะตีกันบ้างอะไรกันบ้างก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าเผา เป็นสองข้างไปเลยเนี่ยไม่แต่ยังไงสถาบันในหลวง
อืม
ยังมีตัวนั่นอยู่
ใช่ ขออย่างเดียวเนาะพระเราไม่ตีกันเนาะ
ครับ พระก็อย่าไปอย่าไป อย่าไปโดดถีบกับเขาด้วยนะ
หลวงตา หลวงตา หลวงตาท้าบ่อยเกินเนี่ยไม่แน่
อย่าไปโดด
แต่
ได้ต่อไป
ถีบกับเขาด้วย
แต่ผมท้านะ
ท้าดูหมด
ไม่ใช่ท้าแล้วผมขู่ไว้ ผมขู่เฉยๆคือ อะไรอย่างเงี้ยพระเราทำไมอ่ะบวชมาแล้วทำไมอ่ะเป็นอย่างนี้ก็ขู่ไว้ถ้าผมไม่ขู่ไว้จริงไหมก็จะไปมากกว่านี้ จริงไหมอ่ะทำให้อ่ะทำไมอ่ะทำให้โยมเขาไขว้เขวนะพระเรา จริงไหมล่ะพระเราต้องเสียสละ ไม่ใช่มาเอา จริงไหมเราสอนคนให้ทานแต่ตัวเองกลับเป็นคนที่ไม่เคยทานเลยไม่เคยให้อะไรเลยมีแต่เอาของเขา
ครับ
จริงไหมหลวงตากลับมองว่าพระเราเนี่ยควรเป็นแบบอย่างด้วยซ้ำไปเป็นผู้ให้มากกว่า จริงไหม อ่าถ้าพวกเราเป็นอย่างนี้อ่ะอ่ามีแต่ไปเหยียบย่ำซ้ำเติมกัน นะเราจะอยู่ยังไงในเมื่อสังคมผู้นำจิตวิญญาณนะศาสนา อ่ายังเป็นอย่างนี้อยู่บุคลากรในศาสนานี้ทำไมแยกกันขนาดนั้นจริงไหมล่ะทำไมต้องมี นิกายนั้นนิกายนี้อาจารย์นั้นอาจารย์นี้จริงไหมทำไมพวกเราอ่ะพ่อแม่เดียวกัน จริงไหม ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นหลวงตาก็เลยขู่ไว้หน่อยหนึ่ง อ่าอย่าทะเลาะกันนะกูต่อยนะอย่าประมาณนี้ขู่ไว้ คือใช้ตัวนี้เขาก็เลยเออพระอะไรเอาไปมาเข้ากับเออเข้ากันได้ อ่าเพราะพอเขาสนใจเราเขาก็เลยมาถามว่าเราเป็นเราก็เลยพูดให้ฟังอธิบายให้ฟัง บางทีเขาก็เข้าใจว่าทำไมเราไม่รวมจิตรวมใจกันนะศาสนาพุทธเรา อ่าทำไมต้องอ่าสายโน้นสายเนี้ย อ่านี่มันติดแบนแล้วนะ มันจะเป็นอัตตานะสายหลวงปู่มั่นสายโน้นสายนี่สายอาจารย์นั้นอาจารย์เนี้ย จริงไหม
ไม่ใช่กลายมันไม่ใช่กลายเป็นสายพระพุทธเจ้า
อ่าเอาไปเอามาเลยเป็นแบรนด์ไง เป็นแฟรนไชส์ไปเลยตอนเนี้ย วัดป่านั่นน่ะ จริงไหม ฮะ
ไม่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 ยึดพระพุทธเจ้าเป็นหลัก
ไม่เลย
ครับไปเอาครูบาอาจารย์ตัวเองเป็นหลัก
อ่า อ่า จริงไหมเป็นอาจาริยวาทไงไม่ใช่ไม่ใช่เถรวาทแล้วอย่ามาคิดขี้โม้เลยนะว่าเป็นเถรวาทน่ะเป็นอาจาริยวาทอาจารย์กูอาจารย์มึงสายกูสายมึงไง อ่ะสายกูผิดสายมึงถูกเอ๊ะ
บ่บ่บ่จำว่ามึงจำว่าผิด
ต่อไปก็ อ๋อ
สายกูผิดจังไดเดี๋ยวนี้ สายกูถูกตัวเนาะ
อ๋อ ดีแล้วสายเราเนี่ยผิดดี คล้ายๆว่าทำไมอ่ะถ้าเรามองดูดูจริงๆอ่ะมันไม่มีหรอก ถ้าเราอ่ะไม่มีอคติไม่ตั้งธงเป็นอคติ จริงไหม อ่ะแล้วเมื่อพระเราแท้ๆเนี่ยให้เขากราบไหว้เนี่ยมันไม่อายไง จริงไหม
ครับ
อ่ามันน่าควรจะละอายใจมากกว่านี้ อ่า อ่าอะไรควรไม่ควรอ่ะสมณสารูปจริงไหมอ่าว่าพระสิ้นคิดเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอ่ามันก็เลยเข้าได้ทุกที่ไง อ่าจริงไหมล่ะ อ่า อ่า แล้ว
อันนี้อันนี้เป็นกุศโลบายของหลวงตา
มันมีมากนัยยะมากกว่านั้นอยู่มั้ง ที่พระองค์นี้จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนี่เนาะ
ขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปไว้ด้านหน้าหน่อยครับผม
อ่า
ถ่ายรูปกับผบด้านหน้าหน่อย
มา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  ไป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 ถ่ายรูปหน่อยไป เอาไว้กันผีหน่อยไป นี่มาถ่ายรูป
โอเค
แมวท้องหนึ่ง
เสร็จแล้วบอกนะเสร็จแล้วบอกนะ โอเคครับกล้องนี้นะครับ นี่นะครับหนึ่งสอง รูปนะครับ
ไม่ไม่หลวงตาไม่กินเต่า หลวงตาชอบทำเต่า
ปล่อยปล่อยลง
หมอปอนะครับผมจะเดียวมาเดียวนะครับผม
ข้างหน้าอันนั้นเป็น ที่ก่อสร้าง หลังคาที่จะ คุมท่าเรือ
หลวงกรมเอาเต่ามาด้วยไหมล่ะ
อันนี้ตรงนี้เป็น เป็นท่าจอดเรือที่กำลังก่อสร้าง
ถามเขาก่อนว่าเป็นเต่า มันเป็นเต่าน้ำจืดหรือเต่าทะเล มันใช่เต่าหรือตะภาพไม่รู้
แล้วเต่าอยู่ทางไหน
เต่าเดี๋ยวต้องนั่งนั่งรถไปอีกทีครับ
ฮะ มันเป็นตะภาพ
ปั๊บปั๊บไปไปดูเต่า
เต่าเต่าทะเลเต่าทะเล
ฮะ
เต่าทะเล
ไม่ไม่
เต่าทะเลครับ
เขาซื้อมา
อ๋อ
แล้วไปดูก็รู้เอง
ว่านี่ยมกรมซื้อมา ไปปล่อยลงน้ำทะเลมันจะมาตายบ่นะ
จะแพ้สภาพ
ไม่ได้นะ ต้องถามผู้รู้เขาก่อนนะ ต้องไปน้ำจืดโอ้ ไปปล่อยลงทะเลตาย
ใครขับอะครับ
นั่นแหละพี่อาจ พี่อาจ เรานำเสนอแต่เรื่องดีๆไง
ถ่ายได้เปล่า
ได้
เอาไว้รถคัน เออเวลาไปมันนอนบนรถก็เลยต้องหาที่วางเท้าไง เพราะว่าลงจากรถก็ คุยกับคนนู้นคนนี้อยู่อย่างเงี้ย
ครับครับหลวงตา
นอนบนรถอ่ะดูไปมีคนมีเวรมีกรรมขนาดไหน นะ
หลวงตาต้องโปรด ญาติโยมเยอะครับ
อ่าคงคงจะจนตายอะไร <laughs> ดูแล้ว
ครับผมครับ
สร้างกรรมมาอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
แต่ก็ดีได้ อ่าทำหน้าที่ ในแบบหนึ่งรูปแบบหนึ่ง นะ ที่จะช่วยให้คนหันหน้าเข้ามาพึ่งอ่าตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองเห็นคุณค่าของความเป็นคน
ครับ
นะอย่าให้มัน อ่าเพลินไป มากไปกว่านี้นะ
ครับหลวงตา
สาธุสาธุหวังว่า อ่าโอกาสหน้าคงได้มาอีกเนาะ
ครับครับเดี๋ยวถ้าหลวงตาจะลงเฉพาะไม่ลอยก็ไม่ไม่ดำก็ได้ครับหรือจะอยู่ข้างบนก็ได้ครับ
<laughs> ให้ยืนดูเพื่อนดีกว่า
ยืนยืนดูตรงนี้แถวนี้ครับ
สาธุสาธุโอเคสาธุ
ครับผมครับ ครับผมครับ
สาธุ
เอาละปิดประตูแล้ว
แล้วก็มานั่งไป